สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม มีแต่คนเป็น Among Us อะ อยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นโหมดคุณยายใจร้ายนะครับผม โอเค ตอนนี้เรากำลัง ต้องผ่านไปให้ได้นะ แล้วก็สู้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อุ้ยไม่ตายครับท่านผู้ชม ไม่ตายนะ เฮ้ยผมไม่ตาย ชึบ ชึบอืดชึบกระโดดให้ถึง กระโดดให้ถึงเอ้ย ชึบท่านผู้ชมมันแหลกนะฮะโอ้ ตก คือมันกลับหลังกันนะท่านผู้ชม มีแต่คนเป็น Among Us กันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะ แล้วทำไมตัวผมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำไมตัวผมสลับทำไมตัวผมรวมร่างกับอมอง เดี๋ยวฆ่าตัวตายแป๊บ โอเค เฮ้ยด่านนี้เล่นยากมากท่านผู้ชม โอ้ตก ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมผมผ่านนี้ไม่ได้อะ เฮ้ย ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมผมกระโดดไปแล้วอ้า หล่นเรียบร้อยนะท่านผู้ชมตอนนี้ โอเค เราต้องกระโดดไปให้ถึงนะฮะอ้าวกระโดดแล้วไม่ไป โอเคถ้างั้นเราเริ่มใหม่ เอ๊ะทำไมมันเล่นยากจัง เนี่ยด่านนี้ผมไม่ผ่านสักทีเลยเนี่ยมันกระโดดไม่ติดอะท่านผู้ชมผมรำคาญมันก็มากเลย เนี่ยท่านผู้ชมมันกระโดดไม่ได้อ่ะผมก็เลยแบบ โอเคนะ เนี่ยมันกลัวนะท่านผู้ชม อ้าวกลับมาร่างเดิมเรียบร้อยแล้ว ชึบ เนี่ยท่านผู้ชมมันกระโดดไม่ได้รำคาญมากเลยอะ ของผมโทรศัพท์ที่กดไม่ค่อยติดน่ะผมใช้รุ่นวีโก้ครับผม โอ้ยจึ๊บ โอ้ยจึ๊บผ่านสักทีเหนื่อย โอเค ไปถึง ห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย อ้าว โดนตรงไหนอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมผมไม่โดนนะ ผมไม่โดนคือแบบว่า เฮ้ยจึ๊บ อะไรของมัน ผมงงกับมันจริงๆเลยเนี่ย จะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว โอ้ย โทรศัพท์บ้าเอ้ย อยู่ดีๆแล้วก็เลี้ยวเองโอ้ หัวร้อนหัวร้อน เฮ้ยเฉียวยา ท่านผู้ชมไอ้ตรงเนี้ยมันยากอ่ะ เฮ้ย อย่ามาดันดิ ทำไมมันผ่านง่ายจังเลยพวกเขาอ่ะ ทำไมพวกเขาผ่านง่ายจัง จึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นกล่องนม เพราะยายเลี้ยงลูกด้วยสิ จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ โอเคท่านผู้ชม เรียบร้อย อันนี้ผมต้องผ่านไปให้ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันง่ายมากท่านผู้ชม อันเนี้ยง่าย อันเนี้ยง่ายผมบอกเลย ง่ายมาก ง่ายแต่ก็ต้องควรระวังนะคะ ไม่ประมาท ถ้าเราประมาทเราจะตายเองนะครับ โอเค ตอนจบผมว่าน่าจะได้เรนโบว์บินลอยฟ้ามาดูเพื่อนเขาเล่นกันแน่เลย จึ๊บ ช่วงนี้เนี่ยผมจะเล่นแต่ชาโดว์ใช่ไหมฮะ 2 คลิปที่หลังเนี่ย ชาโดว์สนุกมากเลยนะฮะ บอกเลย ใครได้เล่นจะติดใจนะครับ ฮะ ไม่ตก เร่งทำรูมาทำ อะไรเนี่ย ทำรูมาทำไม ท่านผู้ชมผมก็งงเหมือนกัน ทำรูมาทำไม คือไอคนที่สร้างแบบนี้นะฮะ ช่วยแก้ไขตรงหลุมตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย เราไม่กระโดดก็ผ่านอยู่ดีอะครับ เราไม่กระโดดอะ ชึบ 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 จะแหลกๆนะฮะ อ๋อ ลงล่องเลย คืออะไรเนี่ย โอ้โห ไอขาวมันทำผมงง ไม่สิ ไม่ใช่ขาวผู้หญิงต่างหาก ผู้หญิงมันทำผมงงอ่ะ เนี่ยมันเดินกลับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ทำให้ผมงงเนี่ย มันกวนประสาทเพื่อนนะ อี ไปเราไม่รอแล้ว อี โอเค ไม่โดนนะ ผมไม่ต้องเลี้ยว ผมกระโดดเอา ไวกว่า อันนี้เจออะไรเนี่ย ขนมอะไรเนี่ย ขนมครกเหรอ ว้าว ไม่ใช่ขนมครก คืออะไรเนี่ย โอ้ ตกอีกแล้ว แค่นี้ โอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เดี๋ยวนะ ชุดคุณยาย แต่ผมเป็นแบบ ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะ คิดได้ยังไง Oh my gosh อ้าว มีร่องด้วยเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย กระโดดไปก่อน ไอ้จึ๊บ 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 แค่ร่องแค่นี้เองก็ยังโดน กากมาก โอ้โห แล้วก็โดดไม่ติดเนี่ย อะไรของเองอะ อะไรของเองวะ เองต้องการอะไรจากเรากันแน่เนี่ยฮะ เฮ้ย ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อ โอ้ยอย่าขึ้นมา ไล่ หัวร้อน โอ้ย แม่เขาดูผ่านง่ายจังเลยอ่ะ ของเรานี่ต้องทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย โอ้โห กระโดดเตี้ยมาก ถ้าเองจะกระโดดเตี้ยขนาดนี้ โอ้โห ขนาดแค่นี้ยังไม่รอด คิดดู อะไรของเองเนี่ย อะไรของเอง โอเค Yes sir ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ อันนี้ง่ายๆ เฮ้ยจุ๊บ เนี่ยแหละไอ้ร่องตรงเนี้ยมันไม่หล่นไงท่านผู้ชม มันก็เลยดูง่ายไง ตรงนี้ร่องเยอะ ตรงนี้ต้องกระโดด จึ๊บ เวลามันกระเด้งเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เวลาเนี่ยมันกระเด้งอะแล้วมันเล่นยากมากเลย โอเค โอเค อ่าฮะ อันนี้อะไรเนี่ย หลอกเรานั่นเหรอ ชึบ อ่าฮะ ห้ามโดนสีแดงแน่นอน ถ้าโดนสีแดง อ้าว นั่นไง ว่าแล้วเชียว แต่ยังไม่ทันได้โดนเลยนะ แค่ปลายนิ้วเองยังนับ คิดดู เนี่ย กระโดดทุกสิ่งที่กีดขวาง ช่วงนี้ก็หัวร้อนไปตามๆกันเลย หัวร้อนเพราะกระโดดไม่ติดนั่นแหละท่านผู้ชม ก็ ปวดแขนอะ โอ้ยปวดแขน อะไรเนี่ย ไส้กรอก ไส้กรอกอะไรเนี่ย อ๋อท่านผู้ชมผมเคยกินไส้กรอกนี่ไส้กรอกใบเตย อร่อยเลย คนละไส้กรอกแล้วอันนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันหนอนเอเลี่ยนนะเนี่ย โอ้ยจุ๊บ โอ้ยจ้าผ่านเรียบร้อยครับ อ่าฮะ อุ้ยยะ คือนี่ผมผ่านมาหลายด่านแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าผม จะไม่เล่นต่อเหรอ โอ้โห จริงสิครับไม่เล่นต่อเฮ้ยเดี๋ยวผ่านอันนี้ไปเดี๋ยวผม หนึ่งนะ ตรงนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนตรงเนี้ย เอ้ยเกือบร่วง อุ้ยเกือบร่วง โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบายบ๊ายบายจุกรูอายา